สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เราจะมา หาว่านกันนะครับตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่ บริเวณเขา สูงสุดนะครับ ข้างบนนี้จะสูงสุด ของภูเขานี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหา ว่านนะครับซึ่ง บริเวณที่ ภูเขาสูงแบบนี้นะครับก็จะมี ว่านมงคลนะครับ เป็นว่าน รูปหัวใจนะครับ ที่เรียกชื่อกันว่าโฮย่า หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าหัวใจทศกัณฐ์นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะหานะฮะถ้าเกิดว่าเจอ ผมก็จะ อธิบายนะครับบรรยายแล้วก็ สรรพคุณและคุณสมบัติ นะครับทั้งทางยาและก็ พุทธคุณนะครับ แต่บริเวณนี้มี ว่าน กลิ้งกลางดงเยอะเลยนะครับเยอะมาก อันนี้ว่านกลิ้งกลางดงนะครับก็จะมีหัวอยู่ใต้ดินและก็ หัวอยู่ บนกิ่งนะฮะเขาเรียกว่าหัวอากาศนะครับ โอ้นี่ข้างบน <coughs> ครับเสียงนกเสียง แมลง ดังเยอะ แต่ตอนนี้ก็ ระวังเรื่องงูนะครับ อันนี้สูงมาก จะมีถ้ำนะครับถ้ำช่อง เนี่ยครับช่อง ถ้ำ ข้างบนถ้ำเลยแล้วนะฮะ คนละที่กับที่ผม ถ่ายวิดีโอช่วงก่อนนะครับ ตรงนี้สูงมาก นะครับ ช่องถ้ำ ก็ เดินด้วยความระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมุมนี้ก่อน โน่นครับ โน่นเขาอีกลูกหนึ่งก็ไกลมาก เราไม่ไปนะครับ โอ้โห ดูครับบริเวณนี้ ต้นไม้บนภูเขา ดูสูงชัน เอาละครับท่านผู้ชม เราเห็นอะไรบางอย่างนะครับ อะไรบางอย่าง มีอะไรนะฮะ ไปครับไปต่อกันครับ คลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหา ว่านก่อนนะครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเจอแล้วนะฮะ ตอนนี้เราเจอหัวใจทศกัณฐ์นะครับหรือว่าโฮย่า อยู่บนเขาสูงมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเถานะครับเป็นว่าน นี่ครับรูปหัวใจ ดูชัดๆนะครับ เป็นรูปหัวใจสวยงามเดี๋ยวดูก่อนโอ้โห เยอะเลยนะฮะตอนนี้ เขาไปทั่วหมดเลยนะครับนี่ครับ หัวใจโดดเดี่ยว กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่นี่นะฮะ โอเค โอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่สูงมากนะครับ สูงมาก ดูข้างล่าง โอ้โหข้างล่างนี้ บริเวณนี้ไม่ค่อยมีเห็นคน หาของป่านะครับหน่อไม้อะไรก็ไม่ค่อยมีใครจะมานะครับ แต่หินนี่ ไม่มั่นคงนะครับ หินไม่มั่นคง ครับลองมาดูว่า ว่านหัวใจทศกัณฐ์นี่แหละครับ หรือ ว่าโฮย่านี่นะครับใบไม้ เป็นรูปหัวใจนะครับ นี่ใบไม้เป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ มันก็จะออกใบ สลับกันไปนะครับออกเป็นกลุ่ม อย่างนี้ก็มีนะครับ มอบแทนความรักนะฮะเก็บได้นานนะครับข้ามปีเลยส่วนมากก็จะเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ขึ้นปีใหม่นะฮะในโอกาสสำคัญสำคัญนะครับเกี่ยวกับความรัก นะครับนับว่าเป็นของขวัญชิ้นหนึ่ง ที่น่ารักนะครับจะออกตามป่า นะครับ ช่วงนี้ไม่มีดอกเนาะดอกเขาก็จะสวยงามนะฮะ ซึ่งดอกของเขาเนี่ยก็จะออก ประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภานะครับ ก็จะมีกลิ่นหอม เหมือนดอกกุหลาบนะครับ สำหรับความเป็นมงคลนะครับว่านนี้ ว่ากันว่าเป็นว่านที่ประจำราศี กรกฎนะครับ ราศีเกิดกรกฎ ผู้ที่มีราศีนี้ เป็นพื้นฐานแล้วก็จะเป็นคนอ่อนโยนนะครับ ใจอ่อน เห็นใจคนนะฮะเข้าใจคน หมายถึงว่าความรู้สึกคนนะครับ ก็จะเสริมพลัง จากหัวใจทศกัณฐ์นี้ นะครับทำให้เกิดความ เมตตานะครับแล้วก็เกิดความ โชคลาภ นะครับนำมาประดับ ติดบ้านติดร้านค้า นะครับเพื่อส่งเสริมพลังเหล่านั้นนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสรรพคุณของเขานะฮะ เท่าที่รู้มานี้ก็คือ เขาจะมียางนะครับเป็นยางสีขาวๆเอาไว้สมานแผลนะครับเป็นสมานแผล แผลภายใช้ทาภายนอกนะครับ สมานแผลก็จะดีมากนะครับเป็นสมุนไพร แต่ก็ หายากนะครับตอนนี้หายากมาก นี่ครับ บริเวณนี้ออกเยอะมาก ก็ ผสมผสานกันไปนะครับก็จะมีว่านกลิ้งกลางดงออกมาเยอะเหมือนกันช่วงนี้ ตรงนี้ก็ งอก ยันนู่นเลยนะครับ สูงมาก โอเค เดี๋ยว ท้ายๆคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูดอกเนาะ นะครับแต่ตอนนี้มันยัง ไม่มีดอกนะครับเพราะว่ามันเพิ่งหมดเดือนพฤษภาไปนะครับ ไม่มีดอก ก็เหลือแต่ใบนะครับใบที่กำลังงอกก็มี นะครับ โอเคคลิปนี้ ก็ได้มาเจอว่านหนึ่งว่านนะครับ ตั้งใจที่จะมาหา หัวใจทศกัณฐ์หรือโฮย่า นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอสวัสดีนะครับ